สวัสดีครับ อยู่กับผมอัดอลาดินนะครับ วันนี้เรามารีวิวเตา Coleman สามหัวหายากนะครับ ก็คือเจ้าเตา Coleman สี่สองหก บี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นคลาสสิกหายากมากๆนะครับ ดูนะฮะ ตัวถังเป็นอมทรงกลมอ้วนนะครับ ทรงสั้นนะฮะ อ้วนป้อม หายากมากๆนะครับ แล้วก็ฝารุ่นเก่านะฮะ ตีตาชัดเจนนะครับ ไฟแรงเลยนะฮะ สามหัวนะครับ ที่หูจับก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะครับ ตัวปีกด้านข้างนะครับ กระบังลมเนี่ยฮะ จะมีหูมาจากด้านในนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะฮะ ที่เกี่ยวมาจากด้านในนะครับ แล้วก็ <coughs> มีตัวห้อยด้วยนะครับ ด้านบนนะฮะ ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็จะมีขาตั้งด้วยนะครับ มีขาตั้ง เป็นรุ่นเอกลักษณ์เลยนะ สามารถดึงขาตั้งลงได้นี่ผมไม่ได้ดึงนะฮะ มันดึงลงได้เลยนะครับ ขาตั้งด้านหลังนะครับ นี่ฮะ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนะฮะ หายากมากๆนะครับ ไฟแรงมากนะครับ ลุยได้สบายเลยนะฮะ ผมจะลองจุดอีกเตาหนึ่งให้ดูนะฮะเราก็แค่เปิดเท่านี้เองฮะ แล้วก็จุดได้เลยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ